Rub your tummy.
How'd you like to rub it from the inside?
Oh, dear.
But sometimes finding a home
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vazup ครับ ช่องสำหรับหนังสำหรับคนรักหนังครับ คืองี้นะครับ ผมต้องขอบอกกับทุกๆคนก่อนเลยว่า ก่อนหน้านี้นะครับ ผมดูหนังเรื่องนึงมา และมันให้ผมเนี่ยนึกถึงวัยเด็กเลย ทีนี้มันก็เลยเกิดความสงสัยที่แบบ เฮ้ย ถ้าเกิดนึกถึงช่วงวัยเด็กแล้ว ในช่วงวัยเด็กนั้น ผมมีหนังเรื่องอะไรที่ผมชอบมากๆเลย และทำให้ผมนั้นนึกถึงหนังเรื่องนี้ครับ อย่าง Stuart Little ครับ หลายๆคนที่ดูสจ๊วตมานะ ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> ไม่เด็กแล้วนะครับ พวกคุณเนี่ยนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ หนัง Stuart Little เนี่ย มันเป็นพล็อตเรื่องที่แบบธรรมดามากๆครับ แต่ไอความธรรมดาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าในช่วงนั้นนะ โคตรสนุกครับ โคตรชอบ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ซี จี ตอนนั้นเนี่ย ถือว่าดีมากๆเลยนะ เอาจริงๆเลย ยังไงก็ตามครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะพาทุกคนนะครับ ไปทำความรู้จักกับ Stuart Little กัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปกันครับ Stuart Little นะครับ เป็นหนู และเป็นหนูที่เป็นมิตรมากๆครับ เขาเป็นคนที่ไร้เดียงสา เขาคนง่ายมากๆ มีอัธยาศัยที่ดี มารยาทดี เป็นคนกล้าหาญ รักสนุก เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เขายังพอใจในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเป็นตัวของเขาเองอีกด้วย หาได้ยากมากๆเลยนะครับ ในสมัยนี้เนี่ย คนที่รักในความเป็นตัวเองมากขนาดนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กนะครับ แต่เขาก็พร้อมเสมอครับ ที่จะช่วยใครสักคนหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าใครก็ตามครับ ถ้าสจ๊วตรู้ว่าคนคนนั้นตกอยู่ในอันตราย ไม่ต้องห่วงเลยครับ เขาจะช่วยอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าบางทีแล้วนะครับ มันอาจจะทำให้เขานั้นอันตรายมากแค่ไหนก็ตาม ในฉบับนิยายนะครับ แต่เดิมแล้วเนี่ยมีสจ๊วตแบบหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูอย่างที่เราได้เห็นกัน หรือแบบอันนี้เลยครับ ที่เขานั้นเกิดเป็นครอบครัวลิตเติ้ลครับ แต่ว่าเขานั้นเป็นชายที่มีขนาดที่เล็กมากๆครับ เขาเกิดมาได้ไม่นาน เขาก็สามารถเดินได้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนิยายนะครับ ที่เป็นสจ๊วต ลิตเติ้ลเหมือนกัน แต่อย่างที่เราเห็นกันครับ สจ๊วต ลิตเติ้ลที่เรารู้จักกันนั้นเป็นหนูครับ ถ้าเกิดจะพูดเรื่องราวประวัติของสจ๊วต ลิตเติ้ลจริงๆแล้วนะครับ สจ๊วต ลิตเติ้ลเนี่ย แต่เดิมแล้วนะครับ เขาเป็นหนู มีครอบครัวที่เป็นหนูเหมือนกับคนอื่นๆเขานั่นแหละครับ แต่เผอิญว่าคุณพ่อและคุณแม่ของเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับ ไม่อย่างนั้นเลยนะครับ สจ๊วต ลิตเติ้ลก็จะเป็นหนูอีกคนหนึ่งครับ ที่เกิดมาพร้อมกับครอบครัวที่แสนอบอุ่น และเขาก็จะมีชีวิตที่เพียบพร้อมเช่นเดียวกับหนูตัวอื่นๆครับ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้เขาไม่มีความสุขนะครับ เขามีความสุขในทุกๆวันอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ กับการที่ว่าจะมีความสุขในทุกๆวันแบบอย่างนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ด้วยอุบัติเหตุที่ชวนสยองของพ่อและแม่ของเขา ทำให้สจ๊วต ลิตเติ้ลนั้นถูกส่งมาในบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าครับ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทำให้สจ๊วต ลิตเติ้ลนั้นต้องโตภายใต้รั้วของบ้านเด็กกำพร้านั่นเอง จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ตระกูลลิตเติ้ลเนี่ยได้โผล่เข้ามา ตอนนั้นนะครับมีเฟเดริกและก็อีลีนอร์ครับสองคนนี้นะครับต้องการจะหาสมาชิกเพิ่มให้กับครอบครัวของพวกเขา พวกเขาก็เลยมาหารับเลี้ยงเด็กกำพร้าครับ ตอนนั้นนะครับเขาได้เจอกับสจ๊วต ลิตเติ้ลเป็นคนแรกเลยครับ แม่ผมก็ <laughs> พูดซะชินเลยสจ๊วต ลิตเติ้ลจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแต่สจ๊วตอย่างเดียวนะครับ ตอนนั้นฮะ <laughs> เขายังไม่ใช่ลิตเติ้ลนะ แต่เพราะอะไรทำไมเขาถึงกลายเป็นลิตเติ้ลเพราะอะไรรู้ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนนั้นนะครับสจ๊วตเนี่ยเป็นคนดีมากๆครับ อย่างที่ผมบอกไป เมื่อเห็นคนที่ต้องการที่จะมีลูกนะครับสจ๊วตก็เลยพยายามแนะนำไปครับว่าเด็กคนนั้นก็ดีนะ เด็กคนนั้นก็ดีนะ แต่เขาไม่ได้หมายถึงตนเองเลยครับว่าเขาเนี่ยมีดีมากแค่ไหน เขาไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยนะครับ เขาคิดถึงแต่คนอื่นอยู่เสมอ และนั่นแหละครับ จึงเข้าตาของบาลิตเติ้ลนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสจ๊วตก็เลยกลายเป็นสจ๊วต ลิตเติ้ลอย่างที่เรารู้จักกันครับ แต่เส้นทางมันก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าสจ๊วตต้องเจอกับจอร์จฮะ ซึ่งจอร์จเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะผิดหวังเล็กน้อยครับ เขาต้องการที่แบบ อืม ต้องการเป็นคนนะนะ ไม่ต้องการเป็นหนู เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยเกิดความชุลมุนนิดๆหน่อยๆครับ มันก็มีความงอนกันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคุณพ่อและคุณแม่ของเขา ทำไมไม่ได้คน เขาพูดกับสจ๊วตเลยนะครับ ว่าสจ๊วตเนี่ยไม่ใช่คนซะหน่อย เขาเป็นหนู อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยครับ สจ๊วต ลิตเติ้ลก็สามารถเอาใจจอร์จได้สำเร็จครับ จนเขาเนี่ยกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ทีนี้ไม่ใช่แค่จอร์จอย่างเดียวครับ ยังมีสโนเบลอีก โอ้โหสำคัญเลย เพราะว่าสโนเบลนี่เป็นแมวครับ และแมวกับหนูเนี่ยเป็นศัตรูโดยธรรมชาติกันอยู่แล้วอะยากเลยทีนี้ครับ ทำยังไงอ่ะ ก็อย่างเช่นเคยครับ สจ๊วตก็ต้องพิสูจน์ตนเองครับ ทีแรกนะครับ สโนเบลพยายามกำจัดเขาเต็มที่เลยครับ ต้องให้เพื่อนแมวของเขาเนี่ยมาหลอกไป เอาหนูจากไหนไม่รู้ครับ มาหลอกสจ๊วตฮะ ว่าเขานี่เป็นลูกของตัวเอง และอยากได้กลับบ้าน โอ้โห สจ๊วตทีแรกก็ โอ้ อกหักอยู่พอสมควร แต่ยังไงซะ เขาก็ต้องกลับไปหาพ่อและแม่ที่แท้จริงของเขาครับ ก็ในตอนนั้นมันคิดอย่างนั้นน่ะ อืม แต่ยังไงเลยก็ตามครับ ทั้งหมดมันเป็นแผนของแมวครับ สจ๊วตเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ จนทำให้หนูทั้งสองตัวเนี่ยยอมครับ เขาแบบไม่สามารถจะทำร้ายจิตใจสจ๊วตได้ครับ เขาจึงบอกความจริงสจ๊วตไป ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของพวกเขาเอง พวกเขาโดนแมวต้อนจนมุม แล้วก็ต้องมาหลอกสจ๊วตอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ สจ๊วตก็พยายามกลับบ้านฮะ แต่สโนเบลก็พยายามขัดขวางเอาไว้นะฮะ จนทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ สจ๊วตก็สามารถชนะใจสโนเบลได้นะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอ ลองไปดูสิเออ แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมอิจฉาครับเพราะว่าสิ่งที่ผมอิจฉามากที่สุดก็คือไอ้หนูบ้าเนี่ย มันนั้นมีรถให้ขับอ่ะเออคุณเชื่อไหม หนังในตอนนั้นนะครับสจ๊วต ลิตเติ้ลมีรถให้ขับครับโอ้โห คือตอนที่เราดูอ่ะมันน่าอิจฉานะมีห้องใหญ่ด้วยอ่ะและมีรถให้ขับอีกอ่ะเท่นะเอาจริง แถมยังมีตอนที่แข่งขับเรือด้วยนะครับสจ๊วตก็ได้ขับเรืออีก แต่ นั่นยังเป็นเรื่องเล็กครับเพราะว่าในภาคที่สองนั้นสจ๊วต ขับเครื่องบินโอ้เป็นหนูอะได้ขับเครื่องบินโคตรเท่อะ <laughs> นอกจากนั้นแล้วนะครับในภาคนี้เราก็อาจจะได้เห็นสจ๊วตเตะบอลบ้างทั้งที่เขาเนี่ยไปกับฟุตบอลเลยก็ยังได้และก็ได้ยังพบเพื่อนใหม่ด้วยนะเออ นุ้งหนิง <laughs> นุ้งหนิงนุ้งหนิง <laughs> เธอคนนั้นนะครับเป็นนกและมีชื่อว่ามาคาโลครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เป็นเด็กอะเนาะก็พยายามเชียร์กัน นกหนู คู่กันคู่กัน แต่ใครจะไปรู้ครับ <laughs> พอโตขึ้นมามันก็รู้สึกแปลกๆกันเนาะแต่ตอนเด็กมันก็แบบเออมันหวานอะมาคาโลกับสจ๊วตอะเออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ หนังทั้งสองภาคเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันสนุกมากๆสำหรับน้องๆคนไหนนะที่ยังไม่เคยดูนะผมแนะนำว่าต้องลองไปดูนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ดูมาแล้วก็สามารถมาแชร์กันได้นะว่าไอ้ความรู้สึกที่เคยดูมาเนี่ยรู้สึกกันยังไงกันบ้างก็มาบอกกันได้เลยนะครับ แต่แน่นอนครับหลังจากที่ผมอัดคลิปเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็ผมต้องกลับไปดูอย่างแน่นอนเลยครับเพราะว่าทันทีที่ผมคิดว่าเออเรื่องนี้เนี่ยควรจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันโอ้โหผมเกิดความรู้สึกเลยว่าอยากดูมากๆอย่างตอนนี้ผมก็อยากดูแบบค่อนๆเลยฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมต้องขอตัวไปดู Stuart Little ก่อนเลยแล้วกันนะฮะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับและรบกวนเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยคอมเมนต์ให้นิดนึงนะครับว่าชอบ Stuart Little มากแค่ไหนและชอบเพราะอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายทุกๆคนครับเจอกันครับ